ตามรอยตาย ตามละมาตามรอยตาย รอยตายมีมาแต่โบราณ บอกลูกหลานช่วยสืบสานของดี น้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดี แต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิธีใต้มากมี ประเพณีวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรม สอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการ 199 จำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนคร เที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเรา
ควรที่ท่าน
ครับ
มีทั้งหมด3 กิจกรรม
พราหมณ์นะครับได้กำหนดเอาไว้
กิจกรรมแรกก็คือช่วงตั้งแต่เวลา 8:30 น.
พราหมณ์ในวันนี้ได้รับเกียรติ
เป็นต้นไป
ครับ
จากท่านพราหมณ์ประจักษ์แสงสว่าง
จะเป็นพิธีการบวงสรวงดวงพระวิญญาณโดยคณะพราหมณ์
พร้อมด้วยคณะ
ครับ
หลังจากเสร็จพิธีการบวงสรวงดวงพระวิญญาณแล้ว
ได้มาประกอบพิธีทุกๆปี
ก็จะเปิดโอกาสให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ
นะครับ ก็จะได้เรียนเชิญนะครับ
ที่ได้ทำผ่านถุงหรือพวงมาลา
ผู้บังคับบัญชา แต่ละหน่วยงาน
ครับ
มาถวายเป็นการแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระองค์ท่าน
ที่ได้กราบเรียนเชิญ ได้เป็นตัวแทนจุดธูป
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการทำบุญอุทิศให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยคณะสงฆ์ประมาณ
เทียนตามจุดต่างๆนะครับ
400-500 รูป
ครับ
เสร็จจากนั้นภาคกลางคืนนะครับภาคกลางคืนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง
ครับ
โดยใช้สถานที่ของโรงเรียนวัดเขาคุณพนมฉะนั้นพี่น้องที่ต้องการจะรวมกิจกรรมทั้ง3กิจกรรมเนี่ยก็มาได้บางคนบางท่านอาจจะไม่ว่างก็เหลือเอาเองว่าอีไปรวมกิจกรรมไหน
อืม ครับ
เพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของพี่น้องชาวอำเภอพรหมคีรีที่มีความเชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้เสด็จประทับที่วัดเขาคุณพนมส่วนจะอยู่กี่ปีกี่เดือนนี้เรายืนยันไม่ได้
ครับ
แต่หลักฐานมีนะครับมีปรากฏที่บนถ้ำบนเขานี่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเคยเสด็จมาประทับที่นี่ครับ
อืม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ปิยคุณาธารท่านเจ้าวาด
วันนี้อีบอกพี่น้องเป็นรายการว่าตามรอยตายตามรอยเรื่องราวของภูมิปัญญาคุณงามความดีคุณูปการกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้เราต้องช่วยกันเชียร์
วัดเขาขุนพนมพร้อมด้วยคณะกรรมการ มีของที่ระลึก นะครับแจกพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เราท่านทั้งหลายมากันด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยแสดงความกตัญญูกตเวที
วันนี้เยอะๆกับอาจารย์สมควรรังสีมันตุชาติคนหัวไส้
ต่อองค์สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
มาเติมใยที่พรหมคีรีและการท่านอธิการบดีอาจารย์วิมลดำซี
ของประเทศไทย ที่เราท่านทั้งหลายก็ได้ทราบถึงพระวีรกรรม
ในวันสำคัญ 28 ธันวาคม 2556อาจารย์ครับ
อันหาญกล้าของพระองค์
บอกว่าทุกทีอาจารย์ต้องมาจับไม้ที่นี่
ซึ่งมีต่อประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นนักรบกล้า
ก็กล่าวสวัสดีกับบรรดาพี่น้อง ท่านผู้ชม
ครับ
รายการตามรอยใต้ที่เคารพทุกท่านกับผมสมควรรังสิมันตุชาติ
ผู้นำหน้าทหารหน่วยข้าศึก พระองค์ทรงใช้คนน้อยชนะคนมากกว่า
ในฐานะที่มาเป็นเคยของพรหมคีรีประมาณ 30 ปี
ทรง พระมหาวีรกษัตริย์ผู้กู้
ครับ
มาอยู่ที่นี่งานส่วนรวมราชการงานบุญงานบวชงานสวดงานวัดได้
ชาติและสร้างชาติ จากสภาพแทบจะล่มสลายจนเป็นปึกแผ่น
ผมก็ช่วยอยู่ตลอดผู้ชมครับ
ครับผม
เนื่องจากวันนี้วันที่28 ธันวาเป็นวันปราบดาภิเษก
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ขยายพระราชอาณาจักรไทย
ครับ
ออกไปอย่างกว้างขวาง
ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าวันเสด็จขึ้นครองราช
สร้างกองทัพไทย ให้เกรียงไกรแกล้วกล้าเป็นที่เกรงขามของประเทศโดยรอบ
เพราะนั้นพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชมีความเชื่อว่า
ทรงเป็นพระผู้กู้ชาติด้วยกำลังทางเรือ
ช่วงระยะหลังนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ในลักษณะยุทธ
ซึ่งอยู่ในเพศของบรรพชิตหรือที่เราว่าเป็นนักบวชนะครับ
สะเทือนน้ำสะเทือนบก เหมือนการรบของ
ท่านได้มาพำนักอยู่ที่ถ้ำวัดเขาคุณพนมส่วนจะอยู่กี่ปีกี่ปีนี้
ทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือในปัจจุบัน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์ 15 ปี
พี่น้องก็แต่ว่าพอมีหลักฐานพอจะยืนยันได้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราจะฟันธงไป 100%นั้น
แต่ต้องทำศึกสงคราม
ครับ
มันไม่ได้นี่มันเป็นความเชื่อนะครับ
ถึง 17 ครั้ง นี่คือสิ่งที่เราคนไทย
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่มาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดจากต่างประเทศผู้ชมครับ
ได้ระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
มากันมากมายประเทศหลายๆประเทศ
นะครับ และอีกมิติหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายก็ทราบดีว่า
ผมได้มาคุยกับท่านพระครูปิยคุณาทานเจ้าวัดวัดเขาคุณพนมเมื่อวันที่26ที่ผ่านมา
วันนี้ทั่วทั้งประเทศไทย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่
ท่านบอกว่าชาวต่างประเทศที่เข้ามาเขาศรัทธาพระเจ้าตากนี่เพราะว่าพระองค์นี้ไปข้าวควันก็ที่ต่างประเทศ
อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่สมเด็จ
ครับเลยครับ
และข้าวควันว่า
พระเจ้าตากสินมหาราช
ให้มารวมกันทำบุญที่ประเทศไทยภาคใต้และนครศรีธรรมราชและพรหมคีรีวัดเขาคุณนมเขาก็มาเขาซื้อกันมาครับจนกระทั่งว่า
ไม่ว่าจะเป็น สถานที่เคยเดินทัพไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็จะร่วมกันจัดงาน
เขาได้มารวมกิจกรรมกันอย่างมากมาย
วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ถือว่านอกจากประชาชนชาวไทยชาวนครศรีธรรมราชแล้วยังมีชนชาวต่างชาติ
ซึ่งวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ได้
ที่เขาไม่ได้รู้จักพระคุณเลยกับกษัตริย์ไทยองค์นี้แต่
ถูกยกย่องขึ้นเมื่อครั้งสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงคราม
บอกว่าเขา
ได้
วันครับและก็เห็นภาพพจน์แล้วก็จึงเดินทางมานมัสการมาบวงสรวงหลวงพระวิญญาณด้วย
ดำรงตำแหน่งเป็นพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญ
พี่น้องครับวันนี้อาจารย์สมควรนี่อยู่ในพื้นที่นี้30
ถึงคุณูปการดังกล่าว
กว่าปี
จึงกำหนดให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี
เห็นแล้วว่าพื้นที่นี้มีความศรัทธา รายการของเราได้บอกกันมาว่าทุกปีมีโอกาสมากราบขอพรพอเพราะว่าเราจะออกไปรบไปสู้นี่ถ้าไม่ขอพรพอไม่รู้ขอพรใคร
ซึ่งเป็นวันสถาปนา เป็นวันเถลิง ราชสมบัติ เป็นวันปราบดาภิเษก
ครับ
อาจารย์วิมลดำศรีอธิการบดี
สาเหตุที่ใช้คำว่าปราบดาภิเษกไม่ใช้คำว่าพระบรมราชาภิเษกนั้น
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องภูมิปัญญาอาจารย์
สืบเนื่องจากว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น
ความเชื่ออาจารย์ที่บอกให้พี่น้องชาวนครบ้างครับ
เป็นสามัญชนธรรมดา
สวัสดีครับ
ไม่เป็นเชื้อพระวงศ์นะครับไม่ได้มีศักดิ์
พี่น้องชาวนครที่เคารพรักทั้งหลายครับ การเคารพ
ใดๆทั้งสิ้น
สักการะบูชา
มาจากบุคคลธรรมดา
บุคคลที่มี
แต่
คุณูปการต่อชาติบ้านเมืองเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด
กอบกู้เอกราชของชาติไทย จนได้ รับการยกย่องให้เป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีเพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าวันปราบดาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ
เพราะฉะนั้นทุกๆวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี
สร้างคุณูปการนั้นใหญ่หลวงให้กับประเทศชาติ
รัฐบาลพร้อมด้วยหน่วยงานทุกภาคส่วน
เพราะฉะนั้นเนื่องในวันสำคัญของพระองค์เนี่ย
จึงได้จัดพิธี
การที่บรรดาพวกเราทั้งหลาย
จัดงาน
ได้มาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที
วันปราบดาภิเษกขึ้น และในครั้งรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม
รำลึกถึงพระองค์โดยความศรัทธาโดยความมุ่งมั่น
ก็ได้ถวายเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลอย่างหาที่สุดไม่ได้
ถวายคำว่ามหาราช แด่
ความเป็นมงคลของพวกเราทั้งหลายเนี่ย
พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า
ถือว่า ความกตัญญูกตเวทีตานี้เป็น
พระองค์ทรงเป็นพระวีรกษัตริย์ผู้กล้า
สิริมงคล และก็ความเป็นสิริมงคลที่พวกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ย
ผู้ทรงเสียสละ ทุกๆส่วน ในอันที่จะกอบกู้เอกราชของชาติไทย
จะเป็นเกราะ ที่สำคัญ
แม้ว่า
ที่ทำให้พวกเรา
พระองค์จะทรงเสียสละ
ระลึกถึงแต่คุณงามความดี
จนกระทั่งถ้าใครได้ศึกษาประวัติของพระองค์
เราก็จะได้สร้างคุณงามความดีเพราะฉะนั้น
ว่าอีกวิธีหนึ่ง
มาไหว้พอ
หลังจากประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งได้เขียนไว้ถึงการสิ้นพระชน
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี แล้วการนำเอาคุณงามความดีนี้ไปเป็นอนุสติในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนอกเหนือจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับพวกเราเองแล้ว
เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2225 นะครับ ในวิกฤตหนึ่งนั้น พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเสด็จ
ก็จะเป็นสิริมงคลกับแผ่นดินครับ
มาทรงผนวด
เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำเถอะ
ณวัดเขาขุนพนมแห่งนี้
ทำความดี
ในการที่จะเจริญวิปัสสนา
สร้างคุณงามความดี ระลึกถึงคุณูปการของคนที่ทำดีแล้วก็เราก็ได้ทำดีต่อไป
ด้วยกุศโลบายวิเศษโลบายทางการเมือง นะครับ ในการที่
กิจกรรมลักษณะเช่นนี้นะครับควรจะปลูกฝังให้กับเยาวชน
ไปกู้เงินในครั้งที่กรุงศรีอยุธยา นะครับ ได้ถูกพม่าเผาเมืองจนหมดสิ้น
ผีครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีเขาคุณพนมแล้วครับ
นะครับก็ต้องนำเม็ดเงินจากประเทศจีนจากหลายๆประเทศ
ทั่วประเทศไทยที่ไหนก็ได้ ความดี
เข้ามาพัฒนาประเทศ
ไม่มีขอบเขตที่จำกัดว่าทำตรงไหน
เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นประเทศไทยอยู่ในยุคที่
ทำที่ใดทำเมื่อใด
ก่อร่างสร้างตัว
มันก็ได้คุณงามความดีทั้งหมดเลยครับก็ช่วยสร้างคุณงามความดีให้เกิดครับ
การที่จะใช้เงินตราต่างๆเหล่านั้นให้กับประเทศ ที่ไปหยิบยืมมา
28 ธันวา
ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบาก
บอกพี่น้องกันมาว่าเป็นวันที่เราระลึกนึกถึงทหารผู้กล้า
เพราะฉะนั้นด้วยความเสียสละของพระองค์ส่วนหนึ่งนะครับถ้าใครได้ศึกษาพระประวัติในส่วนนี้พระราชประวัติในส่วนนี้ก็คงจะทราบ
อาจารย์สมควรเราบอกกันว่า 7 เดือน ปีพ. ศ.
ถึงความเสียสละของพระองค์อย่างดี
2310 เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2พี่น้องครับพระองค์นี้รวมรายพลทหารนักรบ
นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านทั้งหลาย
ยาสนิท เพื่อนสนิท
ได้ทราบ
ได้มีโอกาสกู้ชาติใช้เวลาเพียง7เดือน
ในอีกมิติหนึ่ง ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ทรงมาผนวด
ถ้าพูดถึงครั้งที่หนึ่งนี่นานยาวนานเลย
เป็นพระภิกษุ
หลายปี 7เดือนที่พระองค์กู้ชาติมาให้กับประเทศไทยและตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมา
นะครับ ศึกษา หลักธรรม และก็พระวิปัสสนา
วันนี้ปราบดาภิเษกคือวันขึ้นครองราชย์นี่นะ
นะครับ ในที่นี้
ครับวันขึ้นของราชครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เราท่านทั้งหลาย
พระองค์นี้มีอายุในการครองราชย์เพียง15ปีพี่น้องครับและพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่ออายุ 48ปี
ที่มาร่วมกันณที่นี้ ก็ขอทุกท่าน
แต่วันนี้โม่เรา
จงมีจิตใจเป็นดวงเดียวกันว่า
ชาวนครศรีธรรมราชพี่น้องที่เรียกรายการตามรอยตายอยากให้พี่น้องได้รำลึกว่า
เราจะน้อมถวาย สิ่งที่เราจะพึงกระทำได้ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวง
28ธันวาถ้ามีโอกาสกลับมา
การวางพวงมาลาวางพานพุ่มท่าน
ที่วัดเขาคุณพนม ไม่มีเวลามายกขึ้นว่าชาวตำบลตักฐานาอุทิศส่วนกุศลไปกับทหารผู้กล้าก็ถือว่าเป็นการทำบุญเลว
ก็ขอให้ทุกท่านได้ นะครับ สำรวมจิตนั้นเป็นกุศล
ครับ
วันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศเล่านี้เพื่ออีบอกพี่น้องชาวนครว่า
ซึ่งขณะนี้เวลา 8:15 นะครับ
28 ธันวา
เหลือเวลา
มีโอกาสมาที่วัดเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้องครับ
อีก9 นาที อันเป็นเวลา
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิซูก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกะสาวคนขายก็สวยเข้าคัน
เล่นพิษแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนขายก็ช่วย
เซอร์รถมิซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งโปรเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวันมีรถไอ้ตัวลองครับไม่มีการบวกเพิ่มเริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง 075 321 532-3 พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย 075 412 797-8
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวีกับครูเชา
สวัสดีครับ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  ไม่ได้ยืนอยู่ที่ราชดำเนินครับวันนี้มายืนอยู่ที่ริมคลองตรงนี้บอกว่าบ้านนบเตียนหมู่ที่1ตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีโม่เรากินข้าวพบถากันและก็บอกเราว่าก่อการดีที่ไหนนี้บอกโม่เรากันเพราะว่าการทำดีวันนี้สังคมเรานี่ถ้าไม่เชื่อชูคนทำความดีนี่มันจะมีปัญหาไม่รู้จบ และประเทศไทยนี้พี่น้องครับไม่มีกรรมการในการตัดสินนี่ลำบากเหลือเกินครับวันนี้มายืนริมคลองได้ยินเสียงน้ำมันไหล ไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับก็บอกกันว่ามีการจัดสร้างป้ายมีชีวิตและผู้ใหญ่บ้านนี่ชื่อเดชฤทธิ์ไม่ใช่นักมวยนะครับนะเดชฤทธิ์สิทธิ์ครูเชา
ครับ
นะครับเดชฤทธิ์นามสกุลชัยกุลเป็นกี่ปีเลยครับผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ
ครับ เป็น 2 ปีเลยครับ
2 ปีเลยครับนะ
ครับเป็นปีเลย
เป็นผู้ใหญ่บ้านและการเรื่องการทำฝ้ายนี้พอเล่าคร่าวๆได้ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับเรื่องการต่างควายจุดกำเนิดของควายจริงๆเลยครับเกิดจากแรงกดดันจาก
ครับ
รัฐบาลที่จะมาขุดคลองสายไม้ที่จะเอาน้ำไปทิ้งทะเล
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับ ประมาณแล้วก็ใช้โครงการนี้ครับเป็นโครงการใหญ่จะพอประมาณ 3,500 ล้านครับกินพื้นที่ของชาวบ้านไป พื้นที่สวนพื้นที่นาพื้นที่อยู่
ครับ ครับ
ไปมาครับใช้พื้นที่
อืม
อร่อยความกว้าง100 เมตรตลอดโครงการ
อืม
ครับก็ดำเนินการโดยชลประทาน
ครับ
ทีนี้จากสภาพความเป็นอยู่ของเชมันตรีนะครับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา
อืม
จนว่าถึงขนาดนี้นะครับชลประทานเคยมาสร้าง ชลประทานขุดคลองมาแล้วสามสายในเชมันตรี
ครับ
พื้นที่เก็บของเชมันตรีนะครับ ทีนี้จะมา ขุดอีก โครงการใหญ่ประมาณ100 เมตร ตลอดโครงการตรงนี้ครับ
ครับ
ทางชุมชนมองว่า ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา กับในเรื่องของน้ำท่วมน้ำเลง
ครับ
นะครับคือไม่ใช่วิธีการไปแก้ปัญหาทีนี้เราก็ได้คุยกับชาวบ้านนะครับแล้วก็ได้เดินทางมาพบกับองค์ความรู้เรื่องควายมีชีวิตจาก ผีสมเด็จถุงเกลือแล้วก็ทีมงานของอาจารย์นำรุ่งนะครับสถาบันการเรียนรู้เพื่อถึงตนเองตรงนี้ครับ
ครับ
ก็สรุปว่า มาตกลงกันว่าเราจะทำควายมีชีวิตนี้เกิดขึ้นในเชมันตรีนะครับเมื่อทำตรงนี้แล้วจาก เริ่มต้นทำมาครับก็ได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปนะครับที่มันเปลี่ยนไปจาก ระบบนิเวศเก่าๆปลามันสัตว์น้ำพวกนี้ พอเริ่มทำมาเริ่มพวกนี้จะเริ่มมีที่อยู่จะมาอยู่ที่ควายเนี่ยจะเว้นจากที่มันเคยหายไปเมื่อก่อนนะครับ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี้เปลี่ยนแปลงเลย
ครับครับเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยครับตอนนี้ครับ
พี่น้องครับรายการตามรอยใต้วันนี้อยากพักรายการแป๊บเดียวครับน้องกูเจ้ามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งอยากให้มาฟังและอยากให้พี่น้องฟังเพลงนี้และตั้งใจฟังให้ดีเอาภาพที่ใช้มนตรีให้เป็นพระเอกนางเอกพี่น้องครับชื่อเพลงว่าสู้รูมั่งไม้พักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาพี่น้องครับ
บ้านเมืองกำลังพัฒนาชาวไร่ชาวนาต่างพากันดีใจ ทุกวันนี้เรามีโครงการใหม่ๆทุกอกทุกใจท่านผู้ใหญ่ในสภา จากจังหวัดลงสู่อำเภอ จากอำเภอแล้วลงสู่ตำบล เพื่อให้พี่น้องเพื่อนพ้องทุกคนอบต.ทุกตำบลจงช่วยคนพัฒนา จะทำไรนา ต้องอาศัยน้ำว่านกลาปักดำจะได้ดีมีผล แต่ฝนไม่ตกตามใจของคนสู่สร้างที่เก็บฝนให้ทนทานหลายปี สู้รู้มั่งไม้ว่าที่ชายคลองคลองบึงไว้น้องมีของตั้งหลายสิ่ง สู้ไม่รู้หรือว่ารู้ไม่จริงทำลายหลายสิ่งที่ริมลิ่งริมบึง อานิจจาวาสนาคนบ้านนอกแม้แต่ยาปากหอกยังถูกลอกทำลายห้อยคงห้อยคมตัวกลมกลมหายไปธรรมชาติน้ำใสและไม่เห็นตัวปลา ห้วยน้องคลองบึงเป็นที่พึ่งของวัวควายของสัตว์ทั้งหลายได้อาศัยในตอนเที่ยง ยามแดดร้อนได้พักผ่อนเอ็นเอียงต้นไม้หายเกลียงพอโครงการขุดคลอง สุรูมังไม้ว่าที่ชายคลองคลองบึงไว้น้องมีของตั้งหลายสิ่ง สู้ไม่รู้หรือว่ารู้ไม่จริงทำลายลายสิ่งที่ริมลิงริมบึง สุรูมังไม้ว่าที่ชายคลองคลองบึงไว้น้องมีของตั้งหลายสิ่ง สู้ไม่รู้หรือว่ารู้ไม่จริง ทำลายลายสิ่งที่ริมลิงริมบึง
ถ้าแรงถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าและก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งส่งปิยกุลการ199จำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมา20 กว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่075 411 040
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้นเนื้อที่ 31-47 ตารางเมตรห้องพัก 2 สไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส
บ้าน ที่อยู่อาศัย
ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง
หนึ่งใน
คอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
ที่
ราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิริ
น่า ซอน ชื่อนี้เรา
นึกถึงที่พักอาศัย
แห่ง
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ 081 956 5455 075 431 107
อันทำเล ขอเชิญ อง อากาศ การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็อาแต่งคอนโดโชมาตรฐาน
สู้รูมังไม้ว่าที่ชายคลองคลองบึงอวยน้องมีของตั้งหลายสิ่ง สู้ไม่รู้หรือว่ารู้ไม่จริงพี่น้องครับวันนี้ครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงสู้รู้มังไม้ออมหมอบไม้พี่น้องคนที่อยู่ติดคลองโดยจะบอกคลองจากถาดีถึงปากนคร69 โลครับถ้าเราไม่พึงสร้างวอนอนาคตคลองกับเราจะมีปัญหากันพี่น้องครับแต่วันนี้ตั้งกี้หลังคุดเอาไว้แล้วเขาบอกว่าการเดินทางคือการเรียนรู้ พี่ดำรง บอกเป็นคนปากพนัง
ครับ
ปากนั่งพังไม่แล้วเลยนี่มาอยู่ลานสกาตอนนี้คือพรหมคีรีครับ
พรหมคีรีครับแต่ก็เป็นโซนเขาก็เรียกโซนเขาครับก็พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้เราศึกษาเรื่องน้ำมาพอสมควรก็เลยมาพบกับ
พรหมคีรีนะครับนะ ส่วนเขาครับ ครับ
โครงการนี้เราก็เห็นถึงความไม่ชอบธรรมความไม่ที่ไม่เข้าใจระบบนิเวศนะครับก็เลย
ครับ ครับ
มาปรึกษากันนะครับต่อจากผู้ใหญ่เหมือนเดียวนะครับพอยันเราก็พอผู้ใหญ่พอปนาเนี่ยเราก็มานั่งคุยกัน
ครับ ครับ มาได้ว่ามันเริ่มก่อนที่ผู้ใหญ่ว่าเริ่มก่อนที่พี่ดำรงอะครับ
ทีนี้ต้องเริ่มจากผู้ใหญ่ก่อน
ชุมชนก่อน
ครับผมแต่ว่าเรามาเติมเต็ม ครับผมแต่ว่าไอ้ตรงนี้เราเคยทำที่อื่นมาแล้วจากคุณสมเด็จ
อ๋อ ครับ ครับ
ผมเป็นแค่ตัวเชื่อมนะครับจากสถาบันเรียนรู้เพื่อจัดการตนเองคุณตนเองให้ได้เรื่องน้ำนะครับพอยันกลับมาข้าวครกพอดีเลย
อืม ครับ อืม
นะครับวันนี้ก็ผมคิดว่าหลักคิดของฝ่ายมีชีวิตนะครับต้องเน้นเรื่องกระบวนการชุมชนให้ชุมชนเข้าใจก่อนแล้วก็
อีบอกว่าคนต้องมาก่อน
ใช่ครับ
ก่อนมีกระบวนการ
ครับใช่
สมเด็จคงเกลือนี่ถือว่ารู้เรื่องป้าเรื่องหน้าเรื่องเข้าเรื่องลี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเป็นนายกสโมสรไลออนนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานที่กรมชายฝั่งคือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคืออยู่ป่าเลน
ครับ อืม
บ้านอยู่ลานกาเป็นเกลือเขาแต่ไปทำงานพื้นที่เกลือเล่
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในการเชื่อมโยงระหว่างเกลือเล่เกลือเขานี้มันต้องรู้จักเรื่องน้ำทางระบบ
ครับ
แต่การทำฝายมีชีวิตนี้ มันจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแรงน้ำลากในคราวเดียวกัน
ครับ
เราทำทีเดียวแต่เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งสามปัญหาเลย
ครับ
วิธีคิดก็คือว่าการเอารากไส้มาสร้างเป็นไส้น้ำ
อ่า
รากไส้นี้เป็นตัวเมนะเป็นตัวแบบแต่จริงๆแล้วคือได้ถูกรากไม้น้ำเรียกว่ารากไม้ชอบน้ำไม้สร้างน้ำไม้ที่ทำน้ำได้กับพวกไส้พวกป่าเข้พวกเหล่าพวกเดือพวกจิกได้แบบนี้คือไม้ริมคลองที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ อืม
ให้ไปพอให้ไปเราต้องลักคิดก็คือต้องพาคืนมาแล้วซึ่งมันเป็นโครงสร้างทางระบบนิเวศ
ครับ
เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางระบบนิเวศซึ่งสำคัญมากเราเน้นโครงสร้างพื้นฐานทางอิฐอินปูนแบบนี้ฝายมีชีวิตนี้คือต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมทางธรรมชาตินั่นคือคิด
อืม อีบอกว่าตาเล่งเรื่องป้ายนี่นึกถึงหินอิฐปูนทราย
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าป้ายมีชีวิตนี้ไม่มี
ไม่มี
ครับ
คือต้องไม่มีกติกาข้อแรกคือฝายมีชีวิตนี้จะต้องมีชีวิต
อ่า
ปูนนี้ไม่มีชีวิต
ครับ
ที่มาของต้นไส้นี้เราไปเพาะเราไปปลูกเราไปจำเราไปห้ามาได้แต่ที่มาของปูนนี้เราต้องไประเบิดเข้ามาเราไปทำลายอีกทีนึงมาสร้างอีกทีนึงซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นการทำลายเป็นสร้างการสร้างที่ยั่งยืน
ครับ อ่า อ๋อ ครับ ครับ ผ่านการทดสอบช่วงหน้าน้ำมาแล้ว สู้ได้
เฉพาะใช้วันนี้นะใช้วันนี้นี่คือผ่านการทดสอบหน้าน้ำมาแล้วนี่คือเราทำงานไปถึงตอนนี้ที่เห็นนี่ประมาณ
ครับ
80%
ครับ
อีก 20% นี้มันก็สามารถเป็นโครงสร้างอยู่แต่มันก็สามารถผ่านหน้าพ้นนี้ไปได้แล้ว ซึ่งชุมชนนี้ก็เป็นสักขีพยานกันได้ต่างคนต่างก็มาระดม
เริ่มเดือนสิงหาไล่คนบอกว่าหน้าน้ำหน้าอีไม่รดพอลุงข้ามาเคที่ บอกว่าเป็นคนที่นี่เลย
ครับผม
บอกเรากูเจ้าว่าวัดนี้มีฮะ
มี น้ำท่วมมี5 ครั้ง
เอาห้ากลางเร็วมันจะห้านะครับนะห้ากลางเร็วนี่เสียหายมากไหมครับ
ไม่เสียหายครับ
ไม่เสียเลย
ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลย
ครับ
หลังจากนี้ต้องเติมเต็มเลยแล้ว
ต้องเติมไม่แล้วเติมทรายเติม ซอบไรเติมไม้ไผ่
ครับ
เติมต้นไทร
ครับ
ให้มันได้อยู่กัน
มันกับปูอยู่ร่วมกันได้
การพอได้อยู่กันรวมกัน
พี่น้องครับนี่พอลุงชื่อพื้นนะครับ
เจอปิญโย
ลุงพินโย
การจ่าใจครับ
การจนาใจไม่ต้องแรงไรพี่น้องครับวันนี้บอกว่าได้มีโอกาสเห็น คนตรงนี้ ทำตรงนี้ เล็กเดียวนาบ่าวคนหนึ่ง มาเห็นบอกว่านาป้ายนี้น้ำใช้ได้แล้ว
ครับใช้ได้
ใช้ได้หมายถึงว่าดีขึ้นเลยกระซิบบอกกูชาวว่าถ้าเล่นาป้ายเล่คลองซ่องปังพี่น้องครับนาป้ายนี้ไม่เสียหาย
ตอนนี้ถ้ามาดูว่าหน้าฝ้ายหลังฝ้ายเนี่ย
ครับ
ตรงนี้สองฝ้ายนะครับ
ครับ
หลังจากผ่านน้ำท่วมมือนี้ฝ้ายนี้สู้ได้
สู้ได้
เอาอยู่
เอาอยู่
ครับไม่จะเอานู่นนะ
ครับครับ
ไม่เอาที่นู่นนะ
ไม่เกี่ยวนะ
ครับไม่เกี่ยวครับ
แต่ว่าล่างป้ายนี้เสียหาย
หลังฝ้ายนี่จะอันไหนหนองรอยความบอบช้ำไม่หมาครับใช่ไหมไม่หมาเพราะว่า
ครับ
กระแสน้ำมันแรง แต่ว่าถ้าบนไฟมานี้ สองอู่จางสองฝั่งคลองนี้เราต้องคิดเลยว่าจะไม่มีเลยครับใช่ไหมครับ แล้วก็ สุดขึ้นไปบนนี้ประมาณสัก400 เมตร
ครับ
ซึ่งสีของผมจะมีต้น เทียม อยู่ริมคลอง
ครับ
ทุกปีนี้พอตามมานิดตรงนี้ครับทรายมันจะไหลลงมา
สอ
น้ำกระเสาะทรายไหลลงมา
ครับ
ซึ่งปีนี้ผมคิดว่าปันพืชแล้วก็
นาอูเลย
ต้นเทียมนี้ต้องไปแล้ว
ครับ
แต่ว่า ความเป็นจริงมันไม่เป็นพนัน
ครับ
เพราะว่าพอน้ำเดิมมันพอเด็กคลองมันมีน้ำนุ่นอยู่ประมาณสัก 50% เนี่ยครับพอน้ำไม่มาเถิมนี้ น้ำของเขาเนี่ยครับมันจะไปช่วยเบรกความแรงของน้ำที่น้ำไม่ที่มานครับ
พร้อมกันนั้นบอกว่ายับมานี่บ่อน้ำนี่น้ำเหมือนเดิมแบบนี้
ตอนนี้เมื่อก่อนน้ำในบ่อนี่แห้ง
ครับ
แห้งตามน้ำคลองเพราะน้ำบ่อนี่กับ
ครับ
ชาวบ้านเรียกว่าตาน้ำนะครับนะตาน้ำในบ่อกับน้ำคลองมันจะอยู่ในระดับเดียวกัน
ครับ
ถ้าน้ำบ่อน้ำคลองแห้งน้ำบ่อก็แห้ง
หน้านี้ก่อนหน้านี้นี่แห้งเลย
แห้งครับ
ไม่อยู่อ่ะ
ตอนนี้ไม่แห้งแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
น้ำขึ้นมาแล้ว
พี่น้องครับวันนี้
มีน้ำอยู่ประมาณ2 ปลอง2 ปลองถึง
น้ำกี่ปลองอ่ะ
บ่อ6 ปลอง
6 ปลองมีน้ำอยู่2 ปลองครึ่ง
ครับ
ใช้ได้ทางย่าง
ใช้ได้ตรงนี้
บอกลองกูจะว่าต่อไปนี้นะว่าที่นาไฟนี่ผลไม้รากไม้จะดีขึ้นถูกไหมครับ
ต้องดีขึ้นพอเมื่อได้มีน้ำก็มีชีวิตขึ้นมาก็ดีขึ้น
ตามมาตอนนี้ครับพี่น้องครับนาซาคนนี้บอกเรากูเจ้าว่ามีส่วนรวมกันมาทำกันใช่ไหมครับ
มาทำกัน
เขาออกปากว่าจางอะครับ
มาช่วยกันเช่ยๆไม่ได้จ้างไม่ได้ออกปาก
ไม่ได้เลย
มาช่วยกันทำมาแล้ว
พัวมาไหม
มา
ลูกมาไหม
มา
มาเม็ดเลย
มาแม่เลย
แล้วก็เห็นว่าสีหน้าป้ายตอนนี้มีปลาเร็ว
มีแล้ว
เคยได้ปลาบ้างไหมครับ
นี่มันก็ไม่อ้าแล้วตอนนี้
อ๋อ
ก็จะปลาอันน่ะไม่อ้าอนุรักษ์แล้วต่างหลังต่างบน
อ๋อทางหลังทางบนหน้าควายนี่กี่เมตรอะกี่เมตรอะครับ
100 เมตรครับ
มาถึงว่าหน้าควาย100 เมตร
ครับ
ล่างควาย100 เมตรข้อรองยาปลา
ครับ ครับ
ถ้าเคยมา ยิง
ไม่
ทำมือครับ
คือว่าปอปอนจากเกตว่าห้ามไปเร็วห้ากับห้ากับเป็นไปเล็ด
อ๋อ
เจ้าปอว่าหน้าควาย100 เมตร หน้าควาย100 เมตรล่างควาย100 เมตรแต่ห้าไปเถิด
เคยมาบอกว่าห้ามทำแบบนี้ครับ
ผมแนวคิดของผมเอง
พี่น้องครับ วันนี้ เรากำลังจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าการที่ชุมชนไม่ช่วยกันเอาธุระ ไล่คนบอกน้องกูเจ้าว่ามันจะพาตัวไม่รอดเราจุดประกายเอาไว้กับฝ่ายมีชีวิตเพราะว่าเปิดตัวไว้แล้วที่อสมทวันนี้รายการตามรอยใต้จะบันทึกเทปนี้เอาไว้บอกว่าถ้าพี่น้องประชาชนยังไม่ช่วยกันเอาธุระนี้มันยับอีลำบากแล้ววันนี้พี่น้องครับวันนี้เรามาบันทึกเอาไว้ที่หมู่หนึ่งชัยมนตรีวันหนึ่งวันใดเสร็จลบมาแล้วแต่น้องสาวคนนี้บอกชื่อน้องเบียร์ พระ พิลาวันเงินนู้
ค่ะ
หนุ่ยบ้านอยู่นี่ลูก
ค่ะบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่นี่เลยตรงนี้ก็ทำไมนี่
ค่ะ
หนุ่ยเป็นคนรุ่นไหม
ค่ะ
คิดเป็นรุ่นบ้างครับ
คิดว่าสร้างป้ายในวันนี้นะคะเพราะว่าดีว่าการเราชนทานมานึ่งไม่ทำลายระบบนิเวศ
อืม
โซ่เพราะว่าเราได้ช่วยบำบัดและแบบเนี้ยน้ำซึ่งมันจะช่วยน้ำลากน้ำได้เก็บน้ำไว้เผื่อชาวบ้านได้ใช้ด้วยผมบอกว่าน้ำมันจะแห้ง
ครับ หนุ่ยเห็นโปท่าแม่ท่าโปยาตายายคิดทำเรื่องนี้เห็นด้วยเลย
เห็นด้วย
มาช่วยไหมครับ
มาช่วยค่ะช่วยทุกครั้งที่ทำ
มาช่วยทุกครั้งที่ทำเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ในฐานะเป็นคนรุ่นไหม
ค่ะ
ถ้าจะบอกรายการครูโชว์โชว์นี่อีบอกอะไรวันนี้
บอกว่าค่ะคือให้ทุกคนนะคะช่วยกันมาหั่นแบบ
ครับ
ทำแบบไฟมีชีวิตอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จัดหมู่จอดออกไปเลยคือเราได้ช่วยแบบ ช่วยสร้างอะค่ะคือเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศแต่เราสร้างให้มันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็ทำให้เหมือนว่าแบบเป็นโครงการที่ยั่งยืนนะคะสามารถเอาไปใช้ได้
ครับ ณวันนี้ผีก็บอกว่าเซ็ตไปเลย 80%
ค่ะ
แต่ว่า 100% นี่น่ารักเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่น้องต่อเดียวรายการตามรอยใต้เราจะไปที่กำแพงเสาสักเดียวเพราะว่าวันนี้คลองไส้นี้มัน10 องค์กรที่น้ำต้องผ่านเราเล่นเรื่องน้ำมา10 ว่าปีแล้วพี่น้องครับน้ำจากเข้าล่วงลงอ่าวไทย69 โลทำไมมันถึงจมดิกๆพี่น้องครับแล้ววันนี้พอละแห้งก็แห้งเป๊กๆแห้งไม่มีน้ำเลยปีที่แล้วเป็นปรากฏการณ์ว่าในเขตเทศบาลไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำใช้วันนี้ถ้าคนรวยนักธุรกิจและก็คนไล่คนรวมไปถึงภาครัฐไม่มีการจัดการในกระบวนการนี้ไปไม่รอดครับวันนี้อีบอกพี่น้องว่าเราเรือไม่เลวว่าชุมชนที่ชัยมนตรีน่าจะเป็นต้นแบบ วันไหนทำต่อวันไหนเสร็จ เราจะมาบันทึกกันอย่างยิ่งใหญ่เลยพี่น้องครับเผื่ออีบอกว่าต่อไปนี้ชุมชนต้องพึ่งพาตัวเอง วันนี้ขอบคุณชุมชนที่นี่พี่น้องครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรงจะไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธี ทุกคำพืช108ภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไป ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหรียญไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามนำมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี